เหรียญหล่อคอน้ำเต้ารุ่นแรก ของหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ จังหวัดนครปฐม ที่เป็นรุ่นแรกทำเป็นคอน้ำเต้านะครับ โดยใช้เหรียญคอน้ำเต้าของหลวงพ่อน้อย วัดธรรมศาลา จังหวัดนครปฐม เป็นต้นแบบนะครับ เอามาทำเป็นแบบ แล้วก็สร้างด้วยวิธีหล่อแบบโบราณ การสร้างนะจัดสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ โดยหลวงพ่อแช่มอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว ท่านปลุกเสกเดี่ยวเลยนะครับ อย่างเข้มขลัง การจัดสร้างสร้างด้วยกันอยู่สามเนื้อนะครับ ก็จะมีเนื้อเงินสร้าง เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ เนื้อแร่สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อสุดท้ายคือเนื้อนวโลหะสร้าง เจ็ดพัน เหรียญ เนื้อเงินจะสร้างน้อยและก็หายากมากกว่าเนื้ออื่น การตอกโค้ดจุดสังเกตนะครับ เนื้อเงินกับเนื้อนวะจะตอกโค้ดด้านหน้า จะตอกอยู่สามจุดด้านหน้าเหรียญนะครับ จะมีต่อโค้ดตัวนะฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดตัวพอพานอยู่ในวงกลมนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ตอกเลข แปดสิบเจ็ด ไว้ด้านล่าง ส่วนเนื้อแร่มันจะแตกง่ายนะครับ จะตอกไว้ที่ขอบเหรียญ พุทธคุณของเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม จะเน้นไปทางเมตตามหานิยม โชคลาภเป็นที่สุดนะครับ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อทุกท่านรู้กันดีนะครับ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแช่ม หลายๆพระอาจารย์ หลายๆหลวงพ่อในยุคนั้น ก็ยังเอ่ยปากชมหลวงพ่อแช่มกันเลยนะครับ ว่าท่านเก่งยังไงนะครับ รุ่นนี้เหรียญหล่อคอน้ำเต้า สร้างปี สองห้าสามหกเนี่ยนะครับ ท่านและปลุกเสกก่อนที่ท่าน ก่อนที่หลวงพ่อแช่มจะมรณภาพนะครับ ท่านมรณภาพปีก็ก็เดือนธันวาปี สองห้าสามหก นะครับ แต่เหรียญหล่อคอน้ำเต้านี่สร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองห้าสามหก เท่ากับว่าทันหลวงพ่อแช่มปลุกเสก รุ่นนี้ไม่มีเสริม ฝากกดติดตามช่องที่อยู่ด้านบน กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ